ดูแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม กันนะครับ ข้อแรกจงหาผลลัพธ์ของ ห้ากำลังศูนย์ทั้งหมดยกกำลังศูนย์ในรูปอย่างง่าย ข้อนี้นะครับเราใช้สมบัติที่บอกว่า a กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งเมื่อ a เป็นจำนวนเต็มใดเอ่อจำนวนใดๆนะครับที่ไม่เท่ากับศูนย์ ดังนั้น ห้ากำลังศูนย์ทั้งหมดกำลังศูนย์นะครับ ห้ากำลังศูนย์ในวงเล็บนี้ ห้าไม่เท่ากับศูนย์ถูกไหมครับดังนั้นห้ากำลังศูนย์จะเท่ากับหนึ่ง ในวงเล็บก็เป็นหนึ่ง หนึ่งกำลังศูนย์ หนึ่งกำลังศูนย์ก็ได้หนึ่งเช่นกันนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งนะครับใช้หลักการว่า a กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ ข้อสองครับจงหาผลลัพธ์ของ แปดคูณด้วยสองยกกำลังสามทั้งหมดกำลังลบหนึ่งคูณด้วยสิบหกกำลังลบหนึ่งคูณด้วยห้ายกกำลังลบสี่ทั้งหมดยกกำลังลบสองในรูปอย่างง่าย ข้อนี้นะครับมันเป็นการคูณกันของเลขยกกำลังถูกไหมครับดังนั้นทางที่ง่ายที่สุดคือเราควรจะ ปรับให้มันอยู่ในฐาน เหมือนเหมือนกันให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ถ้าไหนปรับไม่ได้ก็ไม่ต้องปรับมันนะครับอ่าดังนั้น แปดเนี่ยครับคือสองกำลังสามนะครับ คูณด้วยสองกำลังสามทั้งหมดกำลังลบหนึ่ง ตรงนี้เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นเลขยกกำลังนะครับดังนั้นเราก็นำเลขชี้กำลังสองนี้คูณกันได้เลยได้เป็นสองยกกำลังลบสามนะครับลบสามคูณลบหนึ่งได้ลบสามนะครับ คูณด้วยสิบหกกำลังลบหนึ่ง สิบหกนะครับสิบหกคือ สองกำลังสี่นะครับสองคูณกันสี่ตัวได้เป็นสิบหกนะครับดังนั้นจะได้เป็นสองกำลังสี่ทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งแล้วคูณด้วยห้ายกกำลังลบสี่ ทั้งหมดกำลังลบสอง ห้านี้เราเปลี่ยนให้เป็นอยู่ในรูปฐานสองไม่ได้นะครับดังนั้นเราก็ติดติดไว้อย่างนั้นนะครับไม่เป็นไร ต่อมาครับเราก็ ดูกันต่อ สองตัวนี้นะครับเราทำการคูณรวมกันไปก่อนเลยก็ได้ครับ เป็นเลขยกกำลังคูณกันฐานเป็นสองเหมือนกันแล้วดังนั้นเรานำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยนะครับสามบวกด้วยลบสามเป็นศูนย์ดังนั้น สองตรงนี้จะได้เป็นสองกำลังศูนย์แต่สองกำลังศูนย์ เท่ากับหนึ่งถูกไหมครับ เพราะว่าใช้หลักที่บอกว่า a กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับต่อมาครับหนึ่งตรงนี้คูณด้วยสองยกกำลังสี่ทั้งหมดกำลังลบหนึ่ง เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นเลขยกกำลังนะครับดังนั้นเราก็นำตรงนี้มาคูณกันได้เลยนะครับ ได้เป็นสองยกกำลังสี่คูณหนึ่งคือสองยกกำลังลบสี่ คูณด้วยห้ายกกำลังลบสี่ทั้งหมดยกกำลังลบสองนะครับ อ่าหนึ่งคูณจำนวนใดๆก็ได้จำนวนนั้นถูกไหมครับดังนั้นหนึ่งตรงนี้ไม่มีความสำคัญอะไรมากละทีนี้สองยกกำลังลบสี่คูณด้วยห้ายกกำลังลบสี่ สังเกตเห็นนะครับว่าเลขชี้กำลังเป็นลบสี่เท่ากัน ดังนั้นตรงนี้ถ้าผมดึงออกมาครับเป็น สองคูณห้าทั้งหมดยกกำลังลบสี่ นะครับยกกำลังลบสอง นี้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า เลขชี้กำลัง แจกการคูณได้นะครับดังนั้นถ้าแจกกลับไปก็ได้เป็นสองกำลังลบสี่คูณด้วยห้ากำลังลบสี่ดังนั้นเมื่อแจกเข้ามาได้แล้วก็ดึงกลับมาออกมาอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นข้างในวงเล็บเล็กนี่ครับวงเล็บเล็กนี้เป็นสิบใช่ไหมครับสองคูณห้าเป็นสิบดังนั้นจะได้ว่าเป็นสิบกำลังลบสี่ทั้งหมดกำลังลบสองนะครับ อันนี้ก็เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นเลขยกกำลังดังนั้นเราก็ใช้ นำเลขชี้กำลังอันนี้มาคูณกันได้ครับลบสี่คูณลบสองเป็นแปดนั้นข้อนี้ครับตอบผลลัพธ์อย่างง่ายก็คือสิบกำลังแปดนั่นเองครับเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ อ่าวิธีทำนะครับถ้าเราเจอเลขยกกำลังคูณกันอย่างนี้เราพยายามปรับให้ฐานเป็นฐานเดียวกันก่อนครับแปดคือสองกำลังสาม สิบหกคือสองกำลังสี่นะครับแล้วเราก็ค่อยๆรวมกันเอาฐานเหมือนกันมารวมกันนะครับ ถ้าเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นเลขยกกำลังเราก็นำเลขชี้กำลังสองอันนี้มาคูณกันได้เลยนะครับกรณีเช่นกันนะครับต่อมาครับถ้าเลขชี้กำลังเหมือนกันเอามาคูณกันแต่ฐานไม่เท่ากันเราดึงเลขชี้กำลังออกมาได้นะครับเพราะว่าเลขชี้กำลังมันกระจายเข้าไปในผลคูณหรือผลหารได้เหมือนกัน ก็ทำออกมาจนได้สิบกำลังแปดนะครับ ข้อต่อมาครับข้อสาม จงหาผลลัพธ์ของ สอง เอ กำลังลบหนึ่ง a กำลังสอง a กำลังสามทั้งหมดกำลังลบสามในรูปอย่างง่ายเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์ ข้อนี้ครับเราก็ทำในวงเล็บก่อนครับสังเกตว่าตรงนี้ a คูณกันอยู่สามตัวดังนั้นฐานเป็น a เหมือนกันเรานำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยครับเป็น สอง a ยกกำลังลบหนึ่งบวกสองบวกสามทั้งหมดกำลังลบสามนะครับ ลบหนึ่งบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่นั้นจะได้ว่าเป็น สอง a กำลังสี่ทั้งหมดกำลังลบสาม นะครับ จากนั้นสองคูณกับ a กำลังสี่อยู่ดังนั้นลบสามกระจายเข้ามาได้นะครับเป็น เป็นสองกำลังลบสามคูณด้วย a กำลังสี่ทั้งหมดกำลังลบสามนะครับ สองกำลังลบสาม ก็คือ หนึ่งส่วนสองกำลังสามนะครับ สองกำลังลบสามคือหนึ่งส่วนสองกำลังสามคูณด้วย a กำลังสี่ทั้งหมดกำลังสามเป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นเลขยกกำลังเราก็เอาเลขชี้นำมาคูณกันได้เลยเป็น a กำลังลบสิบสอง สองกำลังสามคือแปดใช่ไหมครับดังนั้น ก็คือหนึ่งส่วนแปดคูณด้วย a กำลังลบสิบสอง a กำลังลบสิบสองเนี่ยครับ เราก็เท่ากับหนึ่งส่วน a กำลังสิบสองถูกไหมครับ เพราะว่าจาก a กำลังลบ n เท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n นะครับตรงนี้ ดังนั้นถ้าเขียนในรูปอย่างง่ายก็คือหนึ่งส่วนแปด a กำลังสิบสองเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ข้อต่อมาครับข้อสี่ จงหาผลลัพธ์ของ a กำลังลบสอง b กำลังลบสี่คูณด้วย a กำลังห้า b กำลังสองทั้งหมดกำลังสองหารด้วย a กำลังสาม b กำลังลบหนึ่งเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์และ b ไม่เท่ากับศูนย์ ข้อนี้นะครับก็เราจะเห็นว่ามีฐานอยู่สองฐานด้วยกันคือฐาน A กับฐาน B ดังนั้นเราก็จะคิดแยกฐานกันไปนะครับเรามาเขียนในรูปเศษส่วนก่อนครับจะได้ดูได้ง่ายๆเนาะได้เป็น a กำลังลบสอง b กำลังลบสี่ คูณด้วย a กำลังห้า b กำลังสองทั้งหมดกำลังสองหารด้วย a กำลังสาม b กำลังลบหนึ่ง เราทำเศษให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก่อนก็ได้นะครับก็ a a เหมือนกันเอามาคูณกันได้ครับเราใช้สมบัติการสลับที่การคูณครับได้เป็น a กำลังลบสองคูณ a กำลังห้าจากนั้นจึงคูณด้วย b กำลังลบสี่ b กำลังสองทั้งหมดกำลังสองข้างล่างตัวส่วนเรายังไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันทิ้งไว้เหมือนเดิมก่อนครับ จากนั้นเราก็นำสองตัวนี้มาคูณกันก่อน ฐานเป็น a เหมือนกันแล้วดังนั้นเรานำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยครับดังนั้นตรงนี้จะได้เป็น a กำลังลบสองบวกห้าเป็นสามนะครับ a กำลังสาม b กำลังลบสี่ บวกสองครับบวกกันได้เลยเพราะว่าฐานเป็น b เท่ากันลบสี่บวกสองเป็นลบสองครับ ทั้งหมดกำลังสองหารด้วย a กำลังสาม b กำลังลบหนึ่งนะครับ จากนั้น สังเกตครับว่า ตัวเศษเนี่ยครับเป็นเลขยกกำลังที่ฐานเป็นผลคูณนะครับดังนั้นเรากระจายเลขชี้กำลังเข้ามาในผลคูณตรงนี้ได้นะครับก็จะได้เป็น a กำลังสามทั้งหมดกำลังสองคูณด้วย b กำลังลบสองทั้งหมดกำลังสองหารด้วย a กำลังสาม b กำลังลบหนึ่งนะครับ a กำลังสามทั้งหมดกำลังสองตรงนี้เป็นเลขชี้เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นเลขยกกำลังนะครับดังนั้นเราก็คูณกันได้เป็น a กำลังหกตรงนี้เช่นกันครับได้เป็น b กำลังลบสี่หารด้วย a กำลังสาม b กำลังลบหนึ่ง ดังนั้นตรงนี้นะครับเราก็เหมือนว่ามี a กำลังหก b กำลังลบสี่หารด้วย a กำลังสาม b กำลังลบหนึ่ง เราก็นำฐานเดียวกันครับมาหารกันหารกันถ้าฐานเดียวกันเราก็นำเลขชี้กำลังมาลบกันก็จะได้ว่าเป็น a ยกกำลังหกลบสาม หกลบสามเป็นสามนะครับ b ยกกำลังลบสี่ลบด้วยลบหนึ่งลบสี่ลบด้วยลบหนึ่งเป็นลบสี่บวกหนึ่ง ก็คือลบสามนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นคำตอบของ ข้อนี้นะครับ ดังนั้นก็คือถ้ามีฐานที่มันหลากหลายแล้วก็ยุบฐานเดียวกันเข้าด้วยกันนะครับใช้สมบัติสลับที่กันคูณได้จากนั้นเราจึงค่อยกระจายสองที่เป็นเลขชี้กำลังเข้ามายกกำลังในผลคูณแต่ละตัวนะครับ ข้อต่อมาครับข้อห้า จงหาผลลัพธ์ของ สาม เอ กำลังห้า บี กำลังห้าหารด้วยสองกำลังเจ็ดทั้งหมดกำลังศูนย์ คูณด้วย เก้า เอ กำลังลบหนึ่ง บี กำลังลบหนึ่งหารด้วยสิบกำลังลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งตรงนี้ขออนุญาตเพิ่มโจทย์นิดนึงนะครับว่าเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์และ b ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ ตรงนี้เพิ่มโจทย์นิดนึงเพราะถ้าสมมติว่า a เป็นศูนย์ จะเกิดกรณีที่เป็นศูนย์กำลังศูนย์หาค่าไม่ได้นะครับ อ่าดังนั้นถ้าหาผลลัพธ์ของข้อนี้นะครับ เมื่อ a ไม่เป็นศูนย์ b ไม่เป็นศูนย์แล้วเนี่ย ดังนั้นในวงเล็บนี้นะครับ ไม่มีทางเป็นศูนย์นะครับ คิดตามความเป็นจริงนะครับ ดังนั้น วงเล็บนี้ ทั้งหมดกำลังศูนย์ ตัวเลขอะไรก็ตามที่ไม่เป็นศูนย์ยกกำลังศูนย์ย่อมได้หนึ่งเสมอ ดังนั้นวงเล็บนี้ เอ่อก้อนนี้นะครับบอกเลยว่าเท่ากับหนึ่งนะครับ ต่อมาครับ ก้อนหลังนี้ เก้า a กำลังลบหนึ่ง b กำลังลบหนึ่งหารด้วยสิบกำลังลบหนึ่ง ทั้งหมดกำลังลบหนึ่งอีกทีนึง เราก็แจกลบหนึ่งเข้าไปในผลคูณและผลหารได้นะครับ ตรงนี้เราก็แจกลบหนึ่งเข้าไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ เป็น เก้ากำลังลบหนึ่งคูณด้วย a กำลังลบหนึ่ง ลบหนึ่งคูณด้วยลบหนึ่งก็เป็นหนึ่งครับ b กำลังลบหนึ่งคูณหนึ่งก็เป็นหนึ่งหารด้วยสิบกำลังลบหนึ่งคูณด้วยลบหนึ่งก็เป็นหนึ่งเหมือนกันนะครับ ลบหนึ่งตัวนี้นะครับ เรากระจายเข้ามาทั้งหมดเลยครับ ทั้งที่เก้าที่ a กำลังลบหนึ่งที่ b กำลังลบหนึ่งและที่สิบกำลังลบหนึ่งนะครับ ดังนั้นหนึ่งคูณตรงนี้ครับหนึ่งคูณด้วยเท่านี้ใช่ไหมครับหนึ่งตัวนี้ เก้ากำลังลบหนึ่งก็ ลงมาที่เศษนะครับ เปลี่ยน ใช้ใช้หลักนี้ครับคือ a กำลังลบ n เท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n นั้นเก้ากำลังลบหนึ่งก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนเก้าตรงนี้ก็จะได้เป็น a b หารด้วยเก้าคูณสิบ นะครับ ก็คือ a b หารด้วยเก้าสิบนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ดังนั้นเราก็ใช้สรุปนะครับ คือเราใช้สูตรว่า a กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ กับวงเล็บกับก้อนแรกนี้ ส่วนก้อนหลังเราก็กระจาย เลขชี้กำลังเข้าไปในผลคูณและผลหารได้นะครับทำทีเดียวได้เลยนะครับ ทั้งคู่ แล้วก็เราก็กลับเศษส่วนนะครับ จากเก้ากำลังลบหนึ่งกลายเป็นหนึ่งส่วนเก้ากำลังหนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อมาครับข้อหก จงหาผลลัพธ์ของ เจ็ด n กำลังลบหนึ่ง เอ่อเจ็ดกำลัง n ทั้งหมดกำลังลบหนึ่งคูณด้วยสิบสี่กำลัง n ทั้งหมดกำลังหก หารด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณเจ็ดกำลังสี่ทั้งหมดยกกำลัง n เมื่อ n เป็นจำนวนเต็ม อ่าถ้าให้มองในรูปง่ายๆเราเขียนในรูปของเศษส่วนก่อนนะครับเป็น เจ็ด n กำลังลบหนึ่งคูณด้วย สิบสี่ n สิบสี่กำลัง n ทั้งหมดกำลังหก หารด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คูณเจ็ดกำลังสี่ทั้งหมดกำลัง n นะครับอ่ะดูที่ตัวเศษกันก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นเลขยกกำลังนะครับ ดังนั้นเราก็นำมาคูณนำเลขชี้กำลังมาคูณกันได้เลยนะครับ เป็นเจ็ดยกกำลัง n คูณด้วยลบหนึ่ง n คูณด้วยลบหนึ่งก็เป็นลบ n นะครับ คูณด้วย สิบสี่กำลัง n ทั้งหมดกำลังหกก็เหมือนกันครับ เราก็นำเลขชี้กำลังข้างบนมาคูณกันได้เลย เป็นสิบสี่ยกกำลัง หก n นะครับ หารด้วยข้างล่าง เรากระจาย เลขชี้กำลังเข้ามาในผลคูณได้นะครับ ดังนั้นเราก็กระจาย n เข้ามาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกำลัง n คูณด้วยเจ็ดกำลังสี่ทั้งหมดกำลัง n นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกำลัง n คูณด้วยเจ็ดกำลังสี่ทั้งหมดกำลัง n ทีนี้ครับสิบสี่กับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับดังนั้น เราก็จะเปลี่ยนให้อยู่ในตัวเลข ที่เป็นตัวเลขน้อยลงเป็นเลขเป็นจำนวนเฉพาะก็ดีครับดังนั้นเราเปลี่ยนสิบสี่เป็นสองคูณเจ็ดได้ครับสองคูณเจ็ดทั้งหมดกำลัง หก เอ็น นะครับหารด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับก็คือ สองยกกำลังเจ็ดนะครับ สองกำลังเจ็ดทั้งหมดกำลัง n คูณด้วยเจ็ดกำลังสี่ทั้งหมดกำลัง n อย่างที่บอกไปนะครับบางคนจะนั่งท่องไปเลยก็ได้นะครับว่าสองกำลังเจ็ดคือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดหรือบางคนถ้าทำโจทย์เยอะๆทำโจทย์บ่อยๆมันจะคุ้นชินขึ้นมาเองนะครับ อ่ะต่อมาครับ ตรงนี้ ตัวเศษนะครับสองคูณเจ็ดทั้งหมดกำลัง หก เอ็น เรากระจาย หก เอ็น เข้ามาในผลคูณได้ถูกไหมครับ ส่วนตรงนี้เจ็ดกำลัง n ตรงนี้เราใช้ คูณกันได้เลยเพราะมันเป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นเลขยกกำลังตรงนี้ก็เช่นกันนะครับดังนั้นต่อมาครับจากตรงนี้เราจะได้ว่าเป็น เจ็ดกำลังลบ n คูณด้วยสองกำลัง หก เอ็น คูณเจ็ดกำลัง หก เอ็น หารด้วยข้างล่างเป็นสองกำลัง เจ็ด เอ็น นะครับเจ็ดคูณ n เป็น เจ็ด เอ็น คูณด้วยเจ็ดกำลังสี่คูณ n สี่คูณ n ก็เป็น สี่ เอ็น นะครับ อ่า จากนั้นเห็นนะครับว่ามันมีฐานอยู่สองแบบคือฐานสองกับฐานเจ็ดดังนั้นเราจะนำฐานเดียวกันมากระทำการคูณและหารกันนะครับ ดูฐานเจ็ดก่อนก็ได้ครับกลายเป็นเจ็ดยกกำลัง ลบ n บวกด้วย หก เอ็น ถูกไหมครับเพราะมันคูณกันอยู่ แล้วมันหารด้วยเจ็ดกำลัง สี่ เอ็น ดังนั้นตรงนี้เป็นลบ สี่ เอ็น ได้เลยนะครับ คูณด้วยสองยกกำลัง หก เอ็น ลบด้วย เจ็ด เอ็น นะครับมันหารกันมีฐานเป็นสองเหมือนเหมือนกันนะครับตรงนี้ลบ n บวก หก เอ็น ลบ สี่ เอ็น ลบ n บวก หก เอ็น เป็น ห้า เอ็น นะครับ ห้า เอ็น ลบ สี่ เอ็น เป็น หนึ่ง เอ็น ก็คือจะเป็นเจ็ดกำลัง n คูณด้วยสองยกกำลังลบ หก เอ็น ลบ เจ็ด เอ็น ก็เป็นลบ n นะครับ เจ็ดกำลัง n คูณด้วยสองกำลังลบ n ถ้าเขียนให้ง่ายๆนะครับเราเปลี่ยน สองกำลังลบ n ครับเป็นหนึ่งส่วนสองกำลัง n ครับ เจ็ดกำลัง n คูณด้วยสองกำลังลบ n ก็จะเท่ากับเจ็ดกำลัง n คูณด้วยหนึ่งส่วนสองกำลัง n นะครับ หรือจะเขียนว่าเท่ากับเจ็ดกำลัง n หารด้วยสองกำลัง n ซึ่งเราดึง n ออกมาได้ครับเป็นเจ็ดส่วนสองทั้งหมดกำลัง n เนื่องจากว่า เลขชี้กำลังมันแจกผลหารได้ถูกไหมครับถ้าเราแจกกลับไป เป็นเจ็ดกำลัง n หารด้วยสองกำลัง n เหมือนเดิมก็ได้ครับหรือจะเขียนให้ง่ายก็คือเป็น สามจุดห้า ทั้งหมดกำลัง n ก็ได้ครับเป็นคำตอบของคำ คำตอบของโจทย์ข้อนี้นะครับ ข้อเจ็ดจงหาจำนวนที่แทน เอ็ม เอ็น พี ที่ทำให้ประโยคสิบกำลังห้าหารหกกำลังห้าเท่ากับสองกำลัง m คูณสามกำลัง n คูณห้ากำลัง n เป็นจริง ข้อนี้ครับลองพิจารณาดูพบว่าฝั่งซ้ายนะครับมีฐานเป็นสิบกับฐานเป็นหกแต่ฝั่งขวาที่มีตัวแปรของเราเนี่ยฐานเป็นสอง สามแล้วก็ห้าดังนั้นเราควรจะจัดรูปฝั่งซ้ายให้อยู่ในรูปของฐานสอง สาม ห้าก่อนเพื่อที่จะทำให้ง่ายนะครับสังเกตว่า ควรจะปรับอย่างนั้น ดังนั้นเรามาพิจารณากันครับสิบกำลังห้าหารหกกำลังห้าถูกไหมครับ สิบก็คือสองคูณห้านะครับทั้งหมดกำลังห้าหารด้วยหกกำลังห้า หกคือสองคูณสามนะครับเป็นสองคูณสามทั้งหมดกำลังห้า จากนั้นเราใช้ การกระจายเข้าไปครับกระจายเลขชี้กำลังเข้าไปในผลคูณนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ว่าเป็น สองกำลังห้าคูณห้ากำลังห้า หารด้วยสองกำลังห้าคูณสามกำลังห้านะครับ ต่อมาครับ สองกำลังห้าหารสองกำลังห้าฐานเป็นสองเท่ากันดังนั้นเรานำเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลยนะครับเป็นสองยกกำลังห้าลบห้าเป็นศูนย์นะครับ คูณด้วยสาม ตรงนี้สาม อยู่ที่ส่วนกำลังห้าครับดังนั้นเราใช้สมบัติที่บอกว่า a กำลังลบ n เท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n นะครับเปลี่ยนสามเปลี่ยนหนึ่งส่วนสามกำลังห้าให้กลายเป็นสามยกกำลังลบห้านั่นเองนะครับ แล้วจึงคูณด้วยห้ากำลังห้านะครับ ดังนั้นโจทย์บอกว่าอันนี้อันนี้คือฝั่งซ้ายที่เราจัดรูปมาครับเท่ากับฝั่งขวาคือสองกำลัง m คูณด้วยสามกำลัง n คูณด้วยห้ากำลัง p ดังนั้นเรานำฐานที่เหมือนกันมาเปรียบเทียบเลขชี้กำลังได้เลยนะครับดังนั้นเราสรุปได้ว่าข้อนี้นะครับ m จะเท่ากับศูนย์ นะครับเพราะว่า นำเลขชี้กำลังมานำเลขชี้กำลังของฐานที่เท่ากันมาเปรียบเทียบกันนั่นเอง m เป็นศูนย์ n เป็นลบห้าครับ n เป็นลบห้าและ p เป็นห้านะครับเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ข้อต่อมาครับข้อแปด ข้อแปดบอกว่า a กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งเมื่อ a แทนจำนวนใดๆเป็นจริงหรือไม่เพราะเหตุใด เอ่อในทางคณิตศาสตร์นะครับถ้าจะบอกว่าประโยคใดเป็น เป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับถ้าประโยคใด ไม่จริง เอ่อถ้าประโยคใดครับมีข้อขัดแย้งขึ้นมาแค่ข้อเดียวหรือกรณีเดียวถือว่าประโยคนั้นไม่จริงทันทีนะครับ ถ้าจะบอกว่าข้อใดเป็นจริงต้องไม่มีข้อขัดแย้งเลยนะครับ จาก a กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งเรามี สมบัติอยู่ว่า a กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งถูกไหมครับแต่เรามีเงื่อนไขว่าเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ ดังนั้น a ไม่เท่ากับศูนย์จึงทำให้ประโยคนี้ไม่เป็นจริงนั่นเองนะครับ เพราะว่าโจทย์บอกว่า a กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งเมื่อ a แทนจำนวนใดๆแต่ a ห้ามเท่ากับศูนย์นะครับดังนั้นถ้าจะแก้ต้องใส่ตรงนี้เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับว่า a ห้ามเป็นศูนย์จึงจะเป็นจริง นะครับ ต่อมาครับข้อเก้า ข้อเก้าบอกว่าสิบยกกำลังลบห้าน้อยกว่าศูนย์เป็นจริงหรือไม่เพราะเหตุใด มาพิจารณากันครับสิบกำลังลบห้า สิบกำลังลบห้านะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง ถูกไหมครับมันคือหนึ่งหารด้วยสิบกำลังห้าก็คือหนึ่งหารด้วยหนึ่งแสน นะครับ ตรงนี้หรือว่าเราจะมองว่าเป็นการเลื่อนจุดขึ้นมาก็ได้นะครับเราเลื่อนจุดจากที่อยู่หลังหนึ่งขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตำแหน่งนะครับ ดังนั้น ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง ถ้าเปรียบเทียบกับศูนย์ มันต้องมากกว่าศูนย์ถูกไหมครับ เพราะถ้าจะน้อยกว่าศูนย์แสดงว่าค่านั้นต้องเป็นค่าลบดังนั้นประโยคนี้จึงไม่เป็นจริงนั่นเองครับ เนื่องจากสิบกำลังลบห้าเป็นบวกนะครับเป็นค่าบวกคือ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง ซึ่งมันยังมากกว่าศูนย์นะครับ ต่อมาครับข้อสิบ ลบห้ากำลังสี่เท่ากับลบห้าทั้งหมดกำลังสี่เป็นจริงหรือไม่เพราะเหตุใด มาพิจารณาเทียตัวกันครับลบห้ากำลังสี่ก็คือลบของ ห้าคูณกันสี่ครั้งถูกไหมครับ อืมก็คือลบหกร้อยยี่สิบห้านะครับ แต่ถ้าลบห้าทั้งหมดกำลังสี่คือลบห้าคูณกัน สี่ครั้งนะครับ ลบคูณลบเป็นบวกบวกคูณลบเป็นลบลบคูณลบอีกทีเป็นบวกนะครับ ดังนั้นจะได้เป็นบวกนะครับแล้วก็ห้าคูณกันสี่ครั้งเป็นหกร้อยยี่สิบห้า ดังนั้น จะได้ว่า ลบห้ากำลังสี่ ไม่เท่ากับลบห้าทั้งหมดกำลังสี่ครับดังนั้นข้อนี้ก็ไม่เป็นจริงนะครับ ตรงนี้ครับลบห้าทั้งหมดกำลังสี่เราพิจารณาอย่างนี้ก็ได้นะครับพิจารณาว่าเป็นลบห้าคือลบหนึ่งคูณด้วยห้าถูกไหมครับแล้วทั้งหมดกำลังสี่แล้วเรากระจายกำลังสี่เข้ามาใน วงเล็บในผลคูณนะครับลบหนึ่งกำลังสี่ลบหนึ่งถ้าลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังเลขคู่ผลที่ได้จะเป็นบวกนะครับเป็นบวกหนึ่งดังนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นบวกห้ากำลังสี่นั่นเองครับ อ่ะต่อมาครับข้อสิบเอ็ด ศูนย์จุดห้ากำลังสองเท่ากับสองกำลังลบสองเป็นจริงหรือไม่เพราะเหตุใด ข้อนี้ครับเราปรับ ศูนย์จุดห้า ให้เป็น หนึ่งในสอง นะครับหนึ่งในสองเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ครับถูกต้องนะครับ เพื่อที่จะให้ฐานเป็นสองเหมือนกัน ทีนี้ เรากระจายผลหารนะครับกระจายเลขชี้กำลังเข้าไปในผลหารได้ถูกไหมครับ ดังนั้นหนึ่งในสองทั้งหมดกำลังสองก็จะกลายเป็นหนึ่งกำลังสองหารสองกำลังสองนะครับ ดูที่ตัวเศษครับตัวเศษหนึ่งกำลังสองก็เป็นหนึ่งถูกไหมครับหารด้วยสองกำลังสอง จากนั้นเราใช้สมบัติที่บอกว่า a ยกกำลังลบ n เท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n ดังนั้น เราก็เปลี่ยนหนึ่งส่วนสองกำลังสองเป็นสองกำลังลบสองได้นั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้เป็นจริงนะครับ ข้อนี้เป็นจริงนะครับ ต่อมาครับข้อสิบสอง หนึ่งร้อยกำลังสิบเท่ากับสิบกำลังหนึ่งร้อยเป็นจริงหรือไม่เพราะเหตุใด อ่าตัวแรกครับหนึ่งร้อยกำลังสิบมีฐานเป็นหนึ่งร้อยมีเลขชี้กำลังเป็นสิบส่วนตัวที่สองมีฐานเป็นสิบเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งร้อยถ้าเราจะเปรียบเทียบกันนะครับเราควรจะปรับฐานให้อยู่ในให้มีค่าเท่ากันก่อนดังนั้นเราปรับฐานหนึ่งร้อยให้เป็น หนึ่งร้อยคือ สิบกำลังสองถูกไหมครับทั้งหมดกำลังสิบ หนึ่งร้อยคือสิบกำลังสองนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะจะเป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นเลขยกกำลังนะครับดังนั้นเรานำเลขชี้กำลังมาคูณกันได้เลยดังนั้น สิบกำลังหนึ่งร้อยกำลังสิบนะครับจะเท่ากับสิบกำลังสองกำลังสิบก็คือสิบกำลังยี่สิบนะครับซึ่งมันไม่เท่ากับสิบกำลังหนึ่งร้อยนะครับ ดังนั้น ข้อนี้ครับจึงไม่เป็นจริงนะครับ ต่อมาครับข้อสิบสามครับ สิบกำลัง a บวกสิบกำลัง a เท่ากับยี่สิบกำลัง a เมื่อ a แทนจำนวนเต็มเป็นจริงหรือไม่เพราะเหตุใด สิบกำลัง a บวกสิบกำลัง a นะครับก็คือ สิบกำลัง a ทั้งหมดคูณด้วยสองถูกไหมครับ ซึ่งมันไม่ได้เท่ากับยี่สิบกำลัง a นะครับ ต้องอย่าลืมนะครับว่า เอ่อเลขยกกำลังตรงนี้ครับมัน แจกผลคูณเอ้ยแจกผลบวกอย่างนี้ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้แจกผลบวกไม่ได้นะครับ ดังนั้นข้อนี้จึงไม่เป็นจริงนะครับ ข้อนี้ไม่จริง หรือง่ายๆเราอาจจะยกตัวอย่างค้านก็ได้นะครับถ้าเราไม่มั่นใจวิธีในการยกตัวอย่างค้านคือ ต้องหาค่า a ที่มาแทนแล้วทำให้สมการนี้ไม่เป็นจริง สุ่มเขาบอกว่า a แทนจำนวนเต็ม ดังนั้นเราใช้จำนวนเต็มอะไรก็ได้ครับสมมุติเราใช้ a เป็นหนึ่งอ่าถ้า a เป็นหนึ่งจะได้ว่าเป็นสิบกำลังหนึ่งบวกสิบกำลังหนึ่งเท่ากับยี่สิบกำลังหนึ่งนะครับ สิบกำลังหนึ่งบวกสิบกำลังหนึ่งเท่ากับยี่สิบกำลังหนึ่ง สิบกำลังหนึ่งเป็นสิบบวกด้วยสิบกำลังหนึ่งเป็นสิบเท่ากับยี่สิบกำลังหนึ่งเป็นยี่สิบนั้นได้ยี่สิบเท่ากับยี่สิบ เป็นจริง แต่ว่าแต่ว่า ถ้าเป็นจริงถ้าประโยคนี้เป็นจริงทางคณิตศาสตร์ต้องเป็นจริงทุกๆกรณีคือต้องไม่มีตัวอย่างค้าน ดังนั้น ถ้าเราสุ่มตัวอย่างมาแล้วได้ผลลัพธ์เป็นจริง เราไม่สามารถตอบได้นะว่าเป็นจริง เพราะว่ามันอาจจะมีตัวอย่างอื่นมาค้านได้ดังนั้นเราลองสุ่มตัวอย่างอื่นครับถ้าเราสุ่มให้ a เท่ากับศูนย์ดูบ้างครับถ้า a เป็นอันนี้กรณี a เป็นหนึ่งถ้า a เป็นศูนย์เราจะได้ว่า สิบกำลังศูนย์บวกสิบกำลังศูนย์เท่ากับยี่สิบกำลังศูนย์ สิบกำลังศูนย์เป็นหนึ่งนะครับบวกด้วยสิบกำลังศูนย์เป็นหนึ่งเท่ากับยี่สิบกำลังศูนย์เป็นหนึ่งได้ว่าสองเท่ากับหนึ่งอ่าเห็นไหมครับว่ามันไม่เป็นจริงแล้วนั้นถ้ามันไม่เป็นจริงไม่เป็นจริงถ้าเราสุ่มพบสุ่มพบตัวอย่างที่ไม่เป็นจริงตัวอย่างเดียว ถือว่าประโยคนั้นผิดไปได้เลยนะครับดังนั้นข้อนี้จึงตอบว่าประโยคนี้ไม่เป็นจริงนั่นเองนะครับ ข้อสิบสี่ครับ สิบกำลัง a บวกสิบกำลัง b เท่ากับสิบกำลัง a บวก b เมื่อ a และ b แทนจำนวนเต็มเป็นจริงหรือไม่เพราะเหตุใด ข้อนี้นะครับก็ ไม่เป็นจริงนะครับเพราะว่าเรามีสูตรบอกว่า a กำลัง m คูณ a กำลัง n ต่างหากนะครับที่เป็น a กำลัง m บวก n นะครับดังนั้นข้อนี้ถ้าให้เป็นจริงตรงนี้ต้องเป็นเครื่องหมายคูณนะครับไม่ใช่บวกนะครับ งั้นข้อนี้ไม่จริงนะครับ เราอาจยกตัวอย่างค้านดูก็ได้นะครับสมมุติเรายกตัวอย่างให้ a กับ b เป็นจำนวนเต็มใดๆอยู่ไหมครับดังนั้นถ้า ยกตัวอย่างให้ a เป็น หนึ่งและ b เป็นหนึ่งนะครับยกตัวอย่างค้านดูก็จะได้เป็นสิบกำลังหนึ่งบวกสิบกำลัง หนึ่งเท่ากับสิบยกกำลังหนึ่งบวกหนึ่ง สิบกำลังหนึ่งเป็นสิบบวกด้วยสิบกำลังหนึ่งเป็นสิบเท่ากับสิบกำลังสองก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากับหนึ่งร้อยเป็น ผิดนะครับดังนั้นข้อนี้จึงไม่เป็นจริงนะครับ ต่อมาครับข้อสิบห้าครับ สิบกำลัง a คูณสิบกำลัง b เท่ากับหนึ่งเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์และ b ไม่อ่าเมื่อ a เท่ากับศูนย์และ b เท่ากับศูนย์เท่านั้นเป็นจริงหรือไม่เพราะเหตุใด อ่ะถ้า a เป็นศูนย์ b เป็นศูนย์จะได้ว่าสิบกำลังศูนย์คูณสิบกำลังศูนย์คือ สิบกำลัง ศูนย์บวกศูนย์คือสิบกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งถูกไหมครับแต่อาจจะมีกรณีอื่นก็ได้ครับมันมีคำว่าเท่านั้นดังนั้นเราต้องหากรณีอื่นถ้าเราหากรณีอื่นมาได้ข้อนี้ก็จะเป็นเท็จนะครับดังนั้นเราลอง อันนี้มันคูณกันอยู่ถูกไหมครับฐานเท่ากันเราก็ลองนำเลขชี้มาบวกกันเป็นสิบกำลัง a บวก b เท่ากับหนึ่ง หนึ่งเนี่ยครับเราเขียนในรูปของสิบกำลังศูนย์ก็ได้ถูกไหมครับสิบกำลังศูนย์เป็นหนึ่งนะครับ อ่าดังนั้นถ้าฐานเท่ากันนะครับเราเปรียบเทียบเลขชี้กำลังได้ครับถ้าฐานเป็นสิบเท่ากันดังนั้นเราจะได้ว่า a บวก b เท่ากับศูนย์นะครับ ดังนั้นเราจะได้ว่า a เท่ากับลบ b ดังนั้นไม่จำเป็นต้องเป็น a เท่ากับศูนย์ b เท่ากับศูนย์ครับถ้าถ้าอย่างนี้นะครับถ้า a เท่ากับลบ b เป็นจริงนั้น a เป็นหนึ่ง b เป็นลบหนึ่งก็ได้นะครับ a เป็นสอง b เป็นลบสองก็ได้ นะครับ เอ่อ เอ่อโทษนะครับ a เป็นหนึ่ง b เป็นหนึ่ง a เป็นสอง b เป็นลบสอง นะครับดังนั้นถ้าเราลองแทนดูสิบกำลังหนึ่งคูณสิบกำลังลบหนึ่งนะครับหนึ่งบวกด้วยลบหนึ่งก็เป็นศูนย์นั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้จึงไม่เป็นจริงนะครับไม่เป็นจริงผิดตรงคำว่าเท่านั้นนะครับ อ่ะข้อต่อมาครับข้อสิบหกครับ ข้อสิบหกบอกว่า a กำลังสิบคูณ b กำลังสิบเท่ากับ a คูณ b ทั้งหมดกำลังยี่สิบเมื่อ a และ b แทนจำนวนใดๆเป็นจริงหรือไม่เพราะเหตุใด อ่ะเรามีสูตรอยู่นะครับว่า a คูณ b กำลัง m จะเท่ากับ a กำลัง m คูณด้วย b กำลัง m นะครับคือเรากระจาย m เข้ามาได้ในขณะเดียวกันเรามองย้อนกลับก็ได้นะครับคือเราดึง m ดึงเลขชี้กำลังที่เหมือนกันออกมาได้ ดังนั้นข้อนี้ผิดนะไม่จริง นะครับ เนื่องจากว่าถ้าจะให้ถูกต้องนะครับ คือ a กำลังสิบคูณ b กำลังสิบเห็นนะครับว่ามีสิบเป็นเลขชี้กำลังเท่าๆกัน ดังนั้นเราดึงออกมาเป็น a คูณ b ทั้งหมดกำลังสิบนะครับ จึงจะถูกต้องนะครับ แล้วก็หรือเราอาจจะมองตรงนี้ย้อนกลับไปก็ได้ครับว่า a คูณ b ทั้งหมดกำลังยี่สิบเป็น a กำลังยี่สิบคูณ b กำลังยี่สิบนะครับ ไม่ใช่ a กำลังสิบคูณ b กำลังสิบนะครับ ต่อมาครับข้อสิบเจ็ดครับ a กำลังสองมากกว่า a เมื่อ a แทนจำนวนเต็มเป็นจริงหรือไม่ เพราะเหตุใด อ่า อ่า a กำลังสองมากกว่า a เมื่อ a เป็นจำนวนเต็ม จำนวนเต็มเป็นได้ทั้งเต็มบวกเต็มศูนย์เต็มลบนะครับ ดังนั้นถ้าเราจะยกตัวอย่างค้านนะครับ ขอยกตัวอย่างค้านสมมุติให้ a เป็นลบหนึ่งนะครับ กรณีนี้ถ้าถ้า a เป็นลบต้องระวังนะครับ ถ้าเป็นยกกำลังคู่ ดังนั้นลบหนึ่งกำลังสองมากกว่าลบหนึ่งจริงหรือไม่มาดูกันนะครับ ลบหนึ่งกำลังสองคือลบหนึ่งคูณด้วยลบหนึ่งก็เป็นหนึ่ง หนึ่งมากกว่าลบหนึ่งอ่า จริงอยู่นะครับ ข้อนี้ต่อมาครับ ถ้าสมมุติว่า a เป็นศูนย์ นะครับ อันนี้อันนี้ยังจริงอยู่นะครับ ต่อมาครับ ถ้า a เป็นศูนย์ ตรงนี้ครับจะได้ว่าศูนย์กำลังสอง มากกว่าศูนย์ นะครับศูนย์กำลังสองมากกว่าศูนย์ได้เป็นศูนย์มากกว่าศูนย์ตรงนี้ไม่จริงแล้วนะครับ ดังนั้นข้อนี้ไม่จริงนะครับ ไม่ต้องเช็คกรณีที่เป็นบวก ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันถ้า a เป็นศูนย์มันก็ไม่จริงแล้ว ดังนั้นข้อนี้ไม่จริงที่ a เป็นศูนย์นะครับ
อืม